นี่นาย
ผมจะรีบไปหาพี่สาวผมครับขอตัวนะครับ
ไม่ได้ เอามา เอามา ออกไปเลยนะ
ผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจ
ผู้ชายอะไรเนี่ยนิสัยแย่ใช่ไหม อย่าให้ฉันเจอครั้งหน้านะ
พี่กี้ครับ นี่เป็นขนมปังของโปรดของพี่ผมขอแลกกับการไม่ทำงานที่นี่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ นายจะมาบริหารโรงแรมนี้ จะทำตัวเหมือนเด็กๆไม่ได้
นายคือ คนไร้มารยาทโรคจิต ที่แย่งขนมปังฉันไปนี่ อย่าบอกนะว่านายก็ทำงานที่นี่เหมือนกัน
เธอเป็นพนักงานมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คงเป็นผู้จัดการของที่นี่ใช่ไหมคะ
เปล่าหรอกจ้ะ ฉันเป็นประธาน หรือเรียกง่ายๆว่าเจ้าของโรงแรม
ฉันขอโทษค่ะที่เสียมารยาท
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันไม่ถือ ยังไงก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
อ่ะ เอาคืนไปเถอะครับ พี่สาวผมไม่เอาละ
ไม่เอา ฉันไม่รับของจากคนแปลกหน้า
คนหน้าตาดีอย่างผมมันแปลกหน้าตรงไหนครับ
มารยาทไม่มีหน้าตาดีไปก็เท่านั้นแหละ
นี่คุณว่าใครเดี๋ยวก่อนสิคุณ
อ้าว แนนใช่ไหม น่าเสียดายเนาะ อุตส่าห์ไปเรียนต่อถึงเมืองนอกแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิม เพราะที่บ้านล้มละลาย
ครอบครัวเขาจะเป็นยังไง ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณครับ
นายคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงกล้ามาเถียงผู้จัดการอย่างฉัน อ๋อ คงเป็นเด็กใหม่เหมือนกันสินะ ท่านประธานสั่งมาว่า เดือนนี้ พวกเธอสองคนต้องขายห้องจัดเลี้ยงให้ได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ผู้จัดการครับ ผมว่ายอดมันเกินจริงไปนะครับ
ถ้าทำไม่ได้ ฉันจะไม่ให้พวกเธอผ่านโปร
ทำได้ค่ะ ฉันรับรองว่าทำได้ค่ะ
ดูอย่างแนนสิ จนแล้วก็ต้องขยันทำงานด้วย
เธอไปรับปากผู้จัดการทำไม ยอดเยอะขนาดนั้น พนักงานเก่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
ทำได้ไม่ได้ ลองดูก็รู้ ถ้านายไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ ฉันจะไปทำเอง ถึงยังไง ฉันก็ไม่ยอมเสียงานนี้ไปหรอก
เป็นผู้หญิงที่ดื้อจริงๆเลย สงสัยต้องใช้ทางลัดช่วยละ
ว่าไง จะมาต่อรองอะไรกับพี่อีก
พี่กี้ครับ ถ้าผมขายห้องจัดเลี้ยงได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ให้ผมเลิกทำงานที่นี่ได้ไหมครับ
ได้ ทำให้ได้ก็แล้วกัน อย่าดีแต่ราคาคุย
ครับพี่
ทำไงดี เงินค่าข้าวก็เอาไปจ่ายค่าเดินทางหมดแล้ว แถมยังขายไม่ได้เลยสักวัน
เอาไปกินสิ ถือซะว่าแทนคำขอโทษเรื่องเมื่อเช้าแล้วกัน
ไม่เอา ฉันไม่หิว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง รีบกินเถอะ อีกครึ่งชั่วโมงก็จะทำงานหนักละ
ก็ได้ ฉันกินเพราะความจำเป็นหรอกนะ ไม่น่าเชื่อ ว่าลูกค้าจะจองห้องจัดเลี้ยงครบทั้งเดือนเลย
ถ้าได้ยอดแบบนี้ เธอก็ไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่ผ่านการทดลองงานแล้วนะ
ใช่ ขอบใจนะ ลูกค้าพวกนี้นายเป็นคนหามาใช่ไหม
เปล่านี่ เขาก็โทรมาจองเองแหละ
ขอแสดงความยินดีกับแผนกคุณบุตร ที่สามารถทำยอดการจองห้องจัดเลี้ยงได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าคอมของเดือนนี้ฉันมอบให้คนที่ทำยอดได้แล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน จริงๆแล้วยอดทั้งหมดฉันเป็นคนทำเองค่ะ
ผู้จัดการครับ พูดแบบนี้ไม่น่าด้านเกินไปหน่อยเหรอครับ ยอดของเดือนนี้ ผมกับแนนเป็นคนทำต่างหากล่ะ
พวกเธอเป็นเด็กใหม่ ฉันทำงานมาหลายปี บางเดือนฉันยังทำไม่ได้เลย แล้วอย่างพวกเธอ จะเอาปัญญาที่ไหนไปทำ
ที่คุณไม่ทำเพราะคุณไม่มีความสามารถมากกว่า ถนัดแต่ขโมยงานของลูกน้อง
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนอดหลับอดนอนตั้งหลายคืนกว่าจะทำยอดได้
หยุดพูดเลยนะ ต่อหน้าท่านประธานยังไร้มารยาทขนาดนี้ ท่านประธานคะ ฉันว่าสองคนนี้ไม่ผ่านโปรค่ะ
ท่านประธานครับ ผมว่าคนที่ไม่ผ่านน่าจะเป็นผู้จัดการมากกว่านะครับ ท่านประธานรับคนแบบนี้เข้ามาเป็นหัวหน้างานได้ไงครับ
ในเฟิร์ส นายมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน รีบเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากโรงแรมได้แล้ว
ช่างเถอะเฟิร์ส ถ้าที่นี่ไม่ต้องการพวกเรา เราไปทำที่อื่นก็ได้
ในเธอบอกว่าต้องการใช้เงินไง ถ้าตกงานแบบนี้แล้วจะทำไง
ไม่เป็นไรหรอก ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่ทุกเช้า ชีวิตเราก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ฉันไม่ยอมให้ใครมาดูถูกนายหรอก
ดีมาก แบบนี้สิ เหมาะสมกับตำแหน่งน้องสะใภ้ของฉัน
ท่านประธานหมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่าเด็กใหม่ที่เธอขโมยผลงานไป คือน้องชายแท้ๆของฉันไงคะ
คุณเฟิร์สคะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะคะ ฉันเข้าใจผิดไปเองค่ะ
หัวหน้าประเภทเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ผมละเกียดจริงๆเลย ผมว่าคุณไม่เหมาะสมกับที่นี่เชิญคุณออกไปได้ละ
ถ้าอย่างนั้นค่าคอมทั้งหมดฉันยกให้พวกเธอนะ
เฟิร์ส ฉันได้ค่าคอมแล้ว ฉันจะมีเงินกินข้าวแล้ว ขอโทษ พอดีลืมตัว